สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอิญนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำเอ่ออาหารยามดึกนะคะ ก็หิวไม่มีอะไรกินก็วันนี้จะมาทำมาม่านะคะ เมนูมาม่าวันนี้มีเมนูชื่อว่ามาม่ารสต้มยำกุ้งคาโบนาร่านะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำยังไงบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะโอเคนะคะ ส่วนประกอบที่จะมาเริ่มในการทำมาม่านะคะ ก็มี ของเรา คือมาม่ารสอะไรก็ได้นะคะอันไหนก็ได้แล้วแต่เลยเลือกเราต้มยำกุ้งนำใส่นะคะ แล้วก็ ชีสค่ะ ชีสจะใช้โดยใช้แค่สองแผ่นพอนะคะถ้าอยากได้เยอะก็ตามใจ แล้วก็นมสดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำต้มเสร็จก่อนแล้วก็เราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะก็ ต่อต่อก็มีสมาชิกเพิ่มนะคะ แล้วก็จากจากที่เรามาทำของเตรียมอุปกรณ์อะไรเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะโอเคมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ
Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Uh,
นี่เราก็มาชิมกันแล้วนะคะ แบบมันจะมีความหอมกลมกล่อมแบบว่า มาเออชนะมันคุณต้องลองไปชิมดูนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ
ทุกคนมาชิมหน่อยครับ อืม
เดี๋ยวชิมหน่อยดิ
ตอนแรกเรานึกว่ามันจะเลี่ยน มันก็ไม่เลี่ยนอ่ะ
เอออร่อยว่ะแต่เผ็ด ไม่ค่อยถูกกับของเผ็ดว่ะ แต่อร่อยนะเว้ย
อืม เดี๋ยวนะคะเราเราจะมาดูตรงนี้กัน เราดูตอนที่เรากินกับชีสนะคะ อือหือ อืมอืมจัดไป
ไปแล้วเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ
ลืมไม่ลงอะค่ะ อืม อร่อยมาก จริง นึกว่าตอนแรก
ไหนไหนไหน
ตอนแรกนึกว่ามันจะเลี่ยนนะ มันไม่เลี่ยนเลยอะจริง
เฮ้ย
อืม
อ๋อน้ำลองอีกเปล่า
งา
ไม่เอาอ่ะไม่ค่อยถูกกับของเผ็ด งั้นก็เชิญบายค่ะ
แกะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ทางบ้านเราไปดูกันนะคะ ไปลองไปทำดู แล้วก็ใคร มาคอมเมนต์รสชาติข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้เราด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
กินกินต่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ กินต่อกินต่อเร็ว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 
อ๋อ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณขนมโลตัสนะคะ ที่นำความสนุกมาให้แก่เรา ขนมโลตัสนี่ก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ที่สะดวกมากเลยค่ะ กินไม่หมดก็สามารถปิดได้ และมีรสชาติที่กรอบและมันและอร่อยมากค่ะ กินเมื่อไหร่ก็ได้เพลิน และทำให้เราสนุกมากค่ะ